การละครั้งหนึ่งในอดีตกาลยุคที่มนุษย์ในจักรวาล Destiny นั้น มีเทคโนโลยีเท่ากับพวกเราในปัจจุบันที่กำลังนั่งหน้าคอม เล่นมือถือ นั่งทำงานในออฟฟิศ นั่งดู YouTube หรือเปิดดูโซเชียลมีเดียอยู่นั้น มนุษย์ได้ตรวจจับวัตถุปริศนาชิ้นหนึ่ง ซึ่งมีขนาดราวกับดวงจันทร์ขนาดเล็กดวงหนึ่ง ปรากฏตัวอยู่ณดาวอังคาร การมาเยือนของวัตถุปริศนาชิ้นนี้นั้น เปลี่ยนแปลงองค์ความรู้ความเข้าใจของมนุษยชาติไปโดยสิ้นเชิง มันคือโลกใบใหม่ที่มนุษย์ไม่เคยรับรู้ถึงตัวตนของมันมาก่อน ซึ่งเกี่ยวข้องอย่างมากกับธรรมชาติของจักรวาลทั้งปวง รวมไปถึงต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง เทคโนโลยีขั้นสูงที่ชุบชีวิตคนตายได้ พลังมากมายมหาศาล และความลับของจักรวาลที่ถูกกักเก็บไว้กับตัวมัน สำหรับมนุษย์ส่วนมากนั้น The Traveler เปรียบเสมือนราวกับพระเจ้าก็ไม่ปาน มันคือการพลิกโฉมประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติทำให้เทคโนโลยีของมนุษยชาตินั้น มีความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดในพริบตา และราวกับว่าจักรวาลนี้นั้นอยู่เพียงแค่เอื้อมมือของมนุษยชาติเท่านั้น เพียงไขว่คว้าไว้ก็ได้มาในครอบครอง แต่ในความเป็นจริงแล้วกลับไม่ใช่เช่นนั้น มนุษยชาตินั้นยังเป็นเพียงจุดเล็กๆ ในจักรวาลเช่นเดิม เรามาตระหนักถึงสิ่งนี้ก็เมื่อการมาเยือนของ The Traveler นั้นได้ชักนำศัตรูทั้งหลายมาด้วยเช่นกันในภายหลัง และสุดท้ายมนุษย์ก็พ่ายแพ้สงครามไปและเข้าสู่ยุคล่มสลายที่เรียกว่า The Collapse พร้อมกับการหลับไหลลงของ The Traveler แต่ในช่วงก่อนการหลับไหลนั้น The Traveler ได้มอบความหวังสุดท้ายให้กับมนุษยชาติ นั่นก็คือ Ghost ซึ่งมีจิตใจของตนเองและมีพลัง Light ที่จะคัดเลือกใครสักคนมาเป็น Guardian ได้ และสุดท้ายก็เป็นการนำพาเรื่องราวความลับทั้งหลายในจักรวาลมาสู่สายตาของมนุษย์ วันนี้ผมจะขอพาท่านผู้ฟัง มาเล่าขยายเรื่องราว พร้อมกับวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆ ซึ่งเกี่ยวข้องกับสถานะของ The Traveler และแก่นของพลัง Light เป็นหลัก ซึ่งเช่นเดิม ผมจะนำแนวคิดส่วนตัวกับหลักฐานที่เราสามารถพบได้ในเกมนำมาสังเกตและวิเคราะห์ร่วมกัน We all owe our existence to one singular moment long ago. นี่คือประโยคที่ปรากฏอยู่บนปืน Exotic ที่ชื่อว่า Microcosm ซึ่งเป็น Exotic Trade Rifle ที่ราวกับเป็นตัวแทนของ The Traveler และพลังของมัน เพราะฉะนั้นการสังเกตอาวุธชิ้นนี้ก็ไม่ต่างจากการสังเกตตัว The Traveler เอง ประโยคที่ผมกล่าวไปข้างต้น หากแปลความหมายนั้นก็อาจจะแปลความหมายได้ว่า ทุกๆการคงอยู่ของทุกๆชีวิต เกิดจากแหล่งกำเนิดเดียวกันเมื่อช้านานมาแล้ว หากย้อนกลับไปฟัง Lore Volume 1ของผม ผมเคยระบุไว้ว่า ทุกๆชีวิตในจักรวาลนั้นกำเนิดจาก The Gardener หรือในปัจจุบันก็คือ The Traveler ย่อมสอดคล้องตรงกันกับสิ่งที่เราวิเคราะห์ได้จาก lore ส่วนนี้ของ Exotic Trade Rifle ชิ้นนี้ที่ผมได้กล่าวไปประโยคข้างต้น นอกจากนั้นหากขยายความชื่อของคำว่า Microcosm นั้นก็น่าจะหมายถึงว่าจักรวาลที่มีขนาดเล็กนิดเดียวคำว่าไมโครนั้นหมายถึงอะไรก็ตามที่มีขนาดเล็กมาก ในเรื่องของอนุภาคและสสาร อาจจะพูดได้ว่าไม่ใช่อะไรที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าคำว่า cosm นั้นก็มาจากคำว่า cosmic ว่าก็คือจักรวาลทั้งปวง เพราะฉะนั้นหากเราตีความทั้งหมดนี้นั้น น่าจะหมายถึงว่าในจักรวาล Destiny นี้นั้น ทุกๆอย่างล้วนมีต้นกำเนิดมาจาก Singular Moment เดียวกัน หรือก็คือตอนที่จักรวาลยังเล็กจิ๋วมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า และเมื่อยุคแรกสุดของจักรวาลเริ่มต้น ก็กำเนิด The Garden ซึ่งเป็นสถานที่แรกสุดของจักรวาลนี้ด้วย ซึ่งอยู่ในมิติพื้นที่และเวลาที่แตกต่างจากที่อื่น เพราะมันคือจุดแรกสุดของทุกสรรพสิ่ง มันคือ Singular Moment ที่ไม่ได้มีกลไกเวลาร่วมกันกับมิติปกติ เมื่อจักรวาลขยายต่อไปก็มีความกว้างมากขึ้น ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามมิติปกติที่เราสัมผัสได้ แน่นอนว่าเรื่องนี้เราอ้างอิงจากฟิสิกส์ดาราศาสตร์ในปัจจุบันได้ในโลกความเป็นจริง จักรวาลมีจุดกำเนิดที่เป็นปริศนาจากจุดที่เล็กยิ่งกว่าหัวเข็ม จนขยายตัวในปัจจุบันอย่างไม่มีที่สิ้นสุดไปเรื่อยๆ ในจักรวาล Destiny นั้น ผมคิดว่ามีการเอาแนวคิดดังกล่าวที่เป็นวิทยาศาสตร์ในโลกความเป็นจริงเข้ามาใช้ร่วมกัน พร้อมแต่งเติมเรื่องราวต่างๆลงไป เพราะฉะนั้นผมจึงจะขออนุญาตวิเคราะห์และเล่าเรื่องราวต่างๆ โดยอ้างอิงในเนื้อหาในจักรวาล Destiny ผูกเข้ากับบางเรื่องที่นำมาจากโลกความเป็นจริงบ้าง ตามคอนเซปต์ของผู้สร้างเกมแต่แรกแต่ช้านานมาแล้วนั้น The Gardener ใน The Garden ได้ให้กำเนิดชีวิตมากมาย แต่ทั้งหมดก็ยังอยู่ภายใน The Garden ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าสิ่งมีชีวิตในยุคแรกสุดของ The Garden หนึ่งในนั้นน่าจะเป็นเวกซึ่งยังเป็นสสารอยู่ หรือว่าจริงๆแล้วเวกก็คือสสารเองนั่นแหละ ไม่ใช่หุ่นยนต์แต่อย่างใด อย่างที่ผมได้กล่าวไปใน lore ของเวกประกอบกับพวกบรรดาพืชพันธุ์ต้นไม้ทั้งหลายที่เราพบเห็นได้ในปัจจุบันหากเราย้อนกลับเข้าไปสำรวจใน The Black Garden เพราะฉะนั้นผมจึงพูดประจำว่าเวกเป็นสิ่งมีชีวิต หรือเจตจำนงโบราณเก่าแก่ที่สุดเผ่าหนึ่ง สิ่งมีชีวิตยุคแรกของจักรวาลนี้นั้น จะเป็นจำพวกที่ยังไม่ได้มีลักษณะของปัจเจกบุคคลชัดเจน กล่าวคือเป็นเผ่าประเภทพืชพันธุ์ที่ไม่ได้มีจิตสำนึกขั้นสูงแบบสิ่งมีชีวิตอื่นๆ จริงๆสำหรับผมเองแม้แต่เวกเองก็จัดเป็นเช่นนั้นด้วย เพราะเวกนั้นไม่ได้มีความเป็นปัจเจกบุคคลแต่อย่างใด จริงๆผมไม่อยากใช้คำว่าสิ่งมีชีวิตเท่าไหร่นักในเคสนี้ เพราะอะไรที่ถือกำเนิดจาก The Garden ในยุคแรกผมคิดว่ามันเป็น Entity มากกว่าสิ่งมีชีวิต ในขณะเดียวกันนั้นยุคต่อมาจักรวาลภายนอกมิติของ The Garden ก็ขยายตัวไปเรื่อยๆ ก็เป็นจักรวาลที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบัน มีกาแล็กซี่ มีดาวฤกษ์ และมีดาวเคราะห์ถือกำเนิด ตามกลไกของสสารเคมีในจักรวาลนี้ จักรวาลเริ่มมีกลไกการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยของมัน แม้ในเกมจะไม่มีการแยกยุคสมัยด้วยชื่ออย่างชัดเจน แต่ผมก็แจกแจงให้เห็นชัดด้วยการเรียกของตนเอง โดยที่ผมตั้งขึ้นมาเอง ผมจะขอเรียกยุคสมัยที่ยังมีแต่ The Garden ว่า Singular Era ซึ่งยุคนี้ The Traveler ยังเป็น The Gardener อยู่ และยุคสมัยถัดมาก็คือยุค Cosmic Era ก็คือยุคที่ The Gardener กลายเป็น The Traveler และเดินทางไปทั่วจักรวาลมิติที่เราพบเห็นในปัจจุบัน เป็นยุคที่เริ่มนับตั้งแต่จักรวาลมิตินี้ถูกกำเนิดขึ้นมาจากศูนย์ เนื่องจาก The Garden นั้นถือกำเนิดมาเป็นจุดแรกก่อนจะมียุคคอสมิก มันจึงไม่ได้จัดอยู่ในมิติเดียวกันกับโลกภายนอกที่มนุษย์เรา หรือสิ่งมีชีวิตเผ่าอื่นๆ เช่นไฮฟอร์เรนหรือคาบาลจะสัมผัสได้ ในทางกลับกันแล้วสำหรับสิ่งที่กำเนิดมาพร้อมกับ The Garden อย่างเช่นเวกนั้น โลกภายนอกที่มีมิติเวลาเดินไป และมีมิติพื้นที่มีระยะทางสัมพันธ์กับเวลาในยุคคอสมิก ย่อมเป็นสถานที่ที่แปลกประหลาดผิดธรรมชาติสำหรับพวกมัน แต่ในทางกลับกัน โลกภายนอกพวกนั้นแม้จะแปลกประหลาด แต่ก็เป็นมิติที่ถือว่าเป็นมิติขั้นต่ำกว่า เพราะฉะนั้นพวกเวกจึงสามารถเดินทางไปมาได้เป็นปกติ สำหรับพวกเรามนุษย์แล้วนั้นอาจจะมองว่านี่คือสิ่งที่เหนือธรรมชาติ ที่จะสามารถเดินทางไปโผล่ที่ใดก็ได้ด้วยเกต หรือแม้กระทั่งเลือกช่วงเวลาที่จะไปสำรวจได้ แต่สำหรับพวกเวกแล้วนั้น สิ่งนี้คือเรื่องปกติสามัญทั่วไป หรือในอีกแง่ สิ่งที่กำเนิดมาในยุค Singular นั้นที่ผมได้กล่าวไปก็คือที่กำเนิดมาพร้อม The Garden นั้น ไม่ได้อยู่ในกฎเกณฑ์มิติเดียวกันกับสิ่งที่อยู่ในยุคคอสมิก ผมคิดว่าในช่วงเวลาเดียวกันนั้นน่าจะเป็นช่วงที่ The Gardener นั้น เปลี่ยนแปลงไปเป็น The Traveler และเริ่มเดินทางออกมาจาก The Garden พร้อมกับให้กำเนิดชีวิตต่างๆ เราจะพูดกันโดยยึดในทฤษฎีที่ว่า The Traveler คือจุดกำเนิดของทุกสิ่งมีชีวิตต่างๆในจักรวาล เพราะแลดูจะเป็นเช่นนั้นหากเราอ้างอิงจาก lore ของเกมในปัจจุบัน และอีกทางหนึ่งนั้นหมายความว่าจริงๆแล้วทุกสิ่งมีชีวิตถูกสร้างขึ้นมาด้วยพลัง Light ในตัว The Traveler ตั้งแต่โบราณกาลในยุคแรกสุดที่ The Traveler เริ่มเดินทางออกมาจาก The Garden เช่นเดิมหากย้อนกลับไปที่ Lore Volume 1ผมมีสันนิษฐานที่ว่า แรกเริ่มเดิมทีพลัง Light และ Darkness มาจากที่เดียวกัน แล้วค่อยมาแตกแยกออกจากกันในภายหลัง และกลายเป็นจักรวาลในปัจจุบันตามยุคสมัย และก็เป็นไปได้ว่าต้นไม้ที่ชื่อว่า Tree of Silver Wing ที่ปรากฏในนิมิตของเราภายในเนื้อหาของ The Final Shape ตอนที่เราเดินทางเข้าไปใน The Pale Heart นั้น ราวกับเป็นคำบอกใบ้ของจุดเริ่มต้นของจักรวาล เราเห็นภาพนิมิตของต้นไม้ที่ชื่อ Tree of Silver Wing และพลัง Light กับ Darkness ที่แตกตัวออกมาจากกัน ถักทอกันเป็นเส้นใยแห่งจักรวาลในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเราอาจจะกล่าวได้ว่า Tree of Silver Wing ก็คือ Singularity หรือว่า Singular Moment ที่ถูกระบุไว้ในรายละเอียดของอาวุธ Microcosm ทุกอย่างจึงสมเหตุสมผลกัน Singularity คือ Tree of Silver Wing ใน The Garden และเมื่อพลังของต้นไม้ถูกแยกออกมาเป็น Light กับ Darkness จึงกำเนิดจักรวาลตามมาด้วยกลายเป็น Cosmic ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีต้นกำเนิดมาจากจุดเดียวกัน ดังประโยคที่ผมได้กล่าวไปตั้งแต่แรก We all owe our existence to one singular moment long ago. เมื่อเป็นเช่นนั้นเราอาจคิดได้ว่าจักรวาลทั้งหมดนั้นครึ่งหนึ่งก็คือ The Traveler หากย้อนกลับไปที่ต้นตอนั้นไม่ว่าจะสรรพสิ่งใดๆ ที่กำเนิดมาในภายหลัง ล้วนมาจากจุดจุดเดียวกัน อย่างที่คำอธิบายที่ถูกอธิบายไว้ใน Microcosm แล้วทำไมผมถึงใช้คำว่าครึ่งหนึ่ง ก็เพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งนั้นก็เป็น Darkness หรือว่าเป็น The Winnower นั่นเอง ทั้งสองคือพลังสมดุลอย่างละครึ่งของจักรวาลราวกับหยินและหยาง ก็คือ Light และ Darkness หากมองให้เห็นภาพหน่อย เราอาจจะมองว่า Darkness กับ The Winnower นั้น คือแผ่นกระดาษที่เป็นเบื้องหลัง และ Light กับ The Traveler นั้นคือสีและหมึกต่างๆ ที่จะวาดและรังสรรค์สิ่งต่างๆ ลงไปบนกระดาษผืนนั้น ทั้งสองสิ่งนี้ประกอบกันเป็นจักรวาลไม่สามารถแยกออกจากกันได้ สิ่งที่พลัง Light และ The Traveler ทำนั้น คือการสร้างสรรพสิ่งต่างๆ สร้างชีวิตและการมอบสีสันต่างๆ ให้กับจักรวาลนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นการให้กำเนิดชีวิตของ The Traveler นั้น ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นการมอบเทคโนโลยีขั้นสูงให้เสมอไป สองอย่างนี้ต้องแยกออกจากกัน ผมมองว่า The Traveler นั้นได้ทำหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างในตลอดอายุขัยของจักรวาลยุคคอสมิกที่ยาวนานนับหมื่นล้านปีที่ผ่านมา ยุคแรกสุดน่าจะเป็นเรื่องราวของการเดินทางไปทั่วจักรวาล และให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตต่าง ๆ เรื่อยมาบนระบบดาวเคราะห์ต่าง ๆ อีกหลักฐานหนึ่งที่ชัดเจนในเรื่องนี้ก็คือ The Witness นั้นใช้แก่นพลังของ The Traveler ในการสร้างเผ่า Dead ขึ้นมา ก็แสดงว่าหากเขาไม่มีพลัง Light จาก The Traveler เขาเองก็ไม่สามารถสร้างเผ่านี้ได้ ไม่สามารถสร้างชีวิตขึ้นมาได้ ทุกๆชีวิตในจักรวาลนี้นั้นล้วนกำเนิดมาจาก The Traveler ไม่ว่าจะทั้งทางตรงและทางอ้อม และรวมถึงแม้กระทั่งตัว The Witness เองด้วยซ้ำ เมื่อเวลาผ่านไป The Traveler เริ่มเปลี่ยนแปลงหน้าที่จากการกำเนิดชีวิต ให้กลายเป็นการมอบความเจริญก้าวหน้าและเทคโนโลยี อย่างเช่นที่เผ่าลูเบียนได้รับ Sapphiric Converter หรือฟอเรนได้รับพลังอีเทอร์ แก่นของความเจริญก้าวหน้านั้นล้วนมาจาก The Traveler ทั้งสิ้น เพราะเช่นนั้นเราจึงได้เห็นบางเผ่าที่โหยหา The Traveler อย่างมาก อย่างเช่นคาบาวและลีเจียนในยุคสมัยของกอที่พยายามทำทุกทาง เพื่อให้ได้รับพลังจาก The Traveler คาบาวนั้นเป็นเผ่าหนึ่งที่ยังไม่เคยได้รับพลังและเทคโนโลยีจาก The Traveler โดยตรง แม้กระนั้นเผ่านี้ก็ยังเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งมากในจักรวาล หากเรามามองกันจริงๆ โดยไม่อ้างอิงพลัง Light หรือ Darkness ที่มาช่วยเสริม เผ่าคาบาวเองอาจจะแข็งแกร่งที่สุดในทางธรรมชาติ และน่าคิดเช่นกันว่าหากเผ่านี้ได้รับพลัง Light จาก The Traveler ไป จะยิ่งใหญ่ได้ขนาดไหน แต่อย่างไรก็ตามเรื่องคาบาวพักไว้เท่านี้ก่อน ผมคิดว่าพลัง Light ที่ The Traveler มอบให้นั้น ที่แข็งแกร่งที่สุดที่เคยมอบให้ กลับเป็นสิ่งที่เล็กที่สุด นั่นก็คือ Ghost ซึ่งมอบให้กับมนุษยชาติ และเป็นการย้อนกลับไปหาพลังดั้งเดิมที่แท้จริงของ The Traveler และ Light นั่นคือพลังของการสร้างชีวิต ในที่นี้ก็คือการชุบชีวิต Guardian ผ่าน Ghost บางทีนี่อาจจะเป็นชะตาลิขิตไว้แล้ว เผ่าที่ดูอ่อนแอที่สุดอย่างเช่นมนุษย์เราพวกเราเนี่ยที่เทียบกับเผ่าอื่นแล้ว มีขนาดเล็กที่สุด มีร่างกายที่อ่อนแอที่สุด กลับเป็นผู้ที่เข้มแข็งที่สุดเมื่อได้รับพลัง Light เราลองมองย้อนกลับไปในบทพูดของ The Speaker ในช่วง Red War นั้น เขากล่าวไว้ในทำนองที่ว่า The Traveler ไม่เคยสื่อสาร มีเพียงแต่มอบให้ เพราะฉะนั้นผมมองว่า The Traveler ไม่ได้มีหลักความคิดเจตจำนงใดๆแบบสิ่งมีชีวิตปกติ เพียงแต่จะมอบสิ่งที่สมดุล สิ่งที่สอดคล้องให้กับสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์นั้นๆ มนุษย์ที่มีคุณธรรมและความกล้าหาญเสียสละ จึงได้รับพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในความรับผิดชอบนั้นๆ ที่เผ่านั้นจะทำได้ ไม่เหมือนชาวลูเบียนที่แม้พวกเขาจะได้รับพลังมา พวกเขาก็ใช้เพื่อตนเอง แล้วก็ยังทำสงครามกันเองแย่งชิงกันเองอยู่ดี พวกลูเบียนอาจจะแข็งแกร่งโดยธรรมชาติ แต่ไม่ใช่เผ่าที่มีความกล้าหาญในการเสียสละแบบมนุษย์ หรือว่าง่ายๆในอีกแง่หนึ่ง สิ่งที่ Traveler มอบให้นั้น อาจจะเป็นสิ่งที่สะท้อนออกมาในแนวคิดของแต่ละเผ่า กล่าวคือพลังที่แต่ละเผ่าจะได้รับก็ขึ้นอยู่กับแนวคิดของเผ่าเผ่านั้นเองด้วย ไม่ใช่อะไรที่จะมากำหนดกะเกณฑ์ได้ แล้วทำไม Guardian ถึงได้รับพลังแห่งการชุบชีวิต เมื่อมนุษย์มีคุณธรรม มีความกล้าหาญ และมีความเสียสละ จึงได้รับพลังที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าเผ่าใด นั่นคือโกสที่สามารถชุบชีวิตได้ ไม่มีเผ่าพันธุ์ใดจะมีความชอบธรรมเท่านี้ เมื่อมีความดีมากพอจึงเหมาะสมที่จะได้รับพลังที่ยิ่งใหญ่ Devotion inspire Bravery Bravery inspire Sacrifice Sacrifice lead to death นี่คือประโยคที่ The Speaker พูดในช่วงสงคราม Red War เมื่อกอคาดคั้นเขาว่าทำเช่นไรถึงจะได้รับมอบพลังจาก The Traveler แบบที่มนุษย์เราได้มาคำตอบที่ว่านั้นก็คือเมื่อมีคุณธรรมจึงมีความกล้าหาญ เมื่อมีความกล้าหาญจึงกล้าเสียสละ และเมื่อเสียสละจึงพบกับความตาย เช่นนั้น The Traveler จึงมอบพลังในการชุบชีวิตให้กับเผ่าเผ่านี้ก็คือมนุษย์เรา เพราะมนุษย์เราพร้อมจะตายเพื่อส่วนรวม เพื่อการเสียสละ เพื่อความถูกต้อง และเพราะเช่นนั้นพวกบรรดาศัตรูทั้งหลายที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ ไม่ว่าจะทั้งจากพลังใด ๆ ก็ตาม ก็ล้วนไม่สามารถต่อกรกับตัวเราได้ เพราะเรามีพลังที่หาไม่ได้จากสิ่งอื่น พลังนั้นคือความดีและคุณธรรม ที่ไม่ว่าจะทั้งโอลิก กอ ลุก เนสเล็ก และเดอะวิทเนสไม่เคยเจอมาก่อน เผ่าพันธุ์ที่พวกเขาเคยเอาชนะมาตลอดนั้น ไม่มีสิ่งนี้ และอาจจะไม่รู้จัก logic ของสิ่งนี้ด้วยซ้ำ และสิ่งนี้นั้นยืนยันได้ไม่ใช่แค่เฉพาะจากตัวเราเท่านั้น ทั้งเคสซิก ไอโคล่า ซาวาร่า อแมนดา โคร ลอร์ดแช็ก ซาลาดิน เซนต์โฟทีน โอซิริส และมนุษยชาติคนอื่นๆ พวกเขาเหล่านี้พร้อมสละชีวิตตนเองเพื่อส่วนรวมเสมอ เป็นพลังที่เผ่าอื่นไม่มี และเผ่าพันธุ์มนุษย์นี้จึงเป็นไม้ตายไพ่ใบสุดท้ายของ The Traveler ในการคืนสมดุลให้จักรวาล ในการกำจัดโอลิกซ์ ในการกำจัด The Witness ดังเช่นในช่วงการตายของ The Witness ที่เขาพร่ำพึงว่า I don't understand เขาไม่เข้าใจตรรกะของพลังนี้ พลังของความดีและคุณธรรมและการเสียสละ เราอาจจะพูดได้ว่าจริงๆ แล้วการเดียนนั้นไร้เทียมทานแต่แรก ด้วยกฎสมดุลของจักรวาลนี้ เมื่อยังมีความดีก็จะมีพลังที่เหนือกว่าทุกๆ สิ่งในจักรวาล เป็นความคิดเชิงปรัชญาศาสนาที่ถูกซ่อนไว้ในจักรวาล Destiny และนั่นก็คือหลักของพลัง Light ที่แท้จริงของจักรวาลนี้ เมื่อพูดถึงหลักปรัชญาศาสนานั้น เรามาดูกันว่ามันถูกสะท้อนไว้ในจักรวาล Destiny อย่างไรบ้าง หลายๆคนน่าจะจำได้ถึง emote เมื่อคุณซื้อภาคเสริม The Final Shape ที่ชื่อว่า Ponders Finality ซึ่งมีลักษณะราวกับท่านั่งสมาธิของศาสนาพุทธที่เราคุ้นเคย เรื่องนี้คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใด เพราะแม้แต่ชุดของสวมใส่จาก Raid Salvation Age นั้น ยังมีลักษณะราวกับเป็นชุดคล้ายๆสบงของพระสงฆ์หรือนักบวชในศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธในแก่นแท้จริงนั้นมีความคิดที่ตรงข้ามกับเทวนิยม กล่าวคือ แนวคิดที่มนุษย์ไม่ควรนับถือพระเจ้า แต่ให้นับถือตนเองและค้นหาคุณค่าในตนเอง อย่างเช่นศัตรูของเราหลายๆ ครั้งในเกมที่มักถูกเรียกว่า God หลายๆ ครั้ง เป็นเทพต่างๆ ในจักรวาล Destiny นี้ ซึ่งสุดท้ายเราก็กำจัดและพิชิตลงได้ทั้งสิ้น อีกตัวอย่างหนึ่งที่ซุกซ่อนแนวคิดทางปรัชญาทางศาสนาไว้ชัดเจนก็คือ Exotic Class Item ของไททันที่ชื่อว่า Stoicism ไอเทมชิ้นนี้นั้นที่มาที่ไปของชื่อมาจากแนวคิดทางปรัชญาจริงๆ ในยุคกรีกโรมัน นั่นก็คือแนวคิดปรัชญาของสโตอิก นักปรัชญา นักปราชญ์ชาวกรีก แนวคิดของสโตอิกนั้นก็คือลัทธิปรัชญาที่สอนให้เรายอมรับและยินดีกับสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิต การยอมรับธรรมชาติ ความพอใจในสิ่งที่ตนเองเป็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาตนเองให้เข้มแข็งทางจิตใจและใช้ชีวิตอย่างมีคุณธรรม หากคุณอยากศึกษาแนวคิดนี้เพิ่มก็สามารถเสิร์ชหาใน Google ได้โดยใช้ชื่อ Stoic ก็จะมีเต็มไปหมดเลยบนอินเทอร์เน็ต และเมื่อเรานำกลับมามองในจักรวาล Destiny นั้นย่อมสะท้อนชัดเจนศัตรูหลักๆของ Guardian นั้น ในจักรวาลนี้มักจะตรงข้ามกับแนวคิดนี้โดยสิ้นเชิง ทั้งโอลิกที่ต้องการจะพิชิตทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกำลังและการยึดครอง กอที่อยากครอบครองพลังที่ไม่ใช่ของตนเอง โลกที่หยิ่งยโสและเต็มไปด้วยความเกลียดชัง เนสเล็กที่เสพความกลัวและความทุกข์ของผู้อื่น พารัตที่โลภมากในทรัพย์สิน ลาภยศและการสรรเสริญ The Witness ที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงธรรมชาติของจักรวาลให้เป็นแบบที่ตัวเองนึกคิดในอุดมคติส่วนตน ทุกอย่างนั้นตรงข้ามกับแนวคิดเชิงปรัชญาศาสนาทั้งสิ้น เป็นพลังด้านมืดและกิเลสทั้งหลาย ผิดแปลกไปจากความสมดุลทางธรรมชาติของจักรวาลนี้ เพราะที่แท้จริงแล้วทุกสิ่งมีชีวิตล้วนกำเนิดมาจาก Light และ The Traveler เช่นนั้นการฝืนธรรมชาตินี้จึงพ่ายแพ้และสูญสิ้นไป พอลองกลับมามองอีกครั้ง บางทีเนื้อหาของ Destiny นั้นอาจจะเรียบง่าย แต่อาจจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนหลงลืมไป นั่นคือปรัชญาความดีและความชั่วร้าย ความขัดแย้งของสองสิ่งนี้ คุณธรรมและกิเลส ซึ่งตรงข้ามกัน แม้อาจจะถูกบดบังด้วยเนื้อหาส่วนอื่นๆ ที่ดึงความสนใจของผู้คนได้เด่นชัดกว่า แต่สุดท้ายเบื้องหลังและแก่นของมันจริงๆนั้น ผมคิดว่าก็ไม่ได้พ้นเรื่องนี้เป็นหลัก ทุกๆสิ่งมีชีวิตล้วนกำเนิดมาจาก Light ของ The Traveler หรือก็คือพลังแห่งแสงสว่าง หรืออีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือความดีงามทั้งหลาย คุณธรรมทั้งหลาย แต่เมื่อหลงไปสู่ด้านกิเลสซึ่งเป็นด้านมืด ก็นำมาซึ่งสงครามและความทุกข์ต่างๆมากมาย ซึ่งสำหรับบางเผ่านั้นดำเนินมาเป็นล้านๆปี แต่ทั้งสองพลัง Light และ Darkness นั้นก็คือหยินหยาง มันมีคงอยู่เป็นธรรมชาติของจักรวาล แต่ขึ้นอยู่กับแต่ละจิตเจตจำนงของแต่ละสิ่งมีชีวิตที่เลือกจะเลือกสิ่งไหนมาใช้นำทาง ไม่ว่าจะมีเทคโนโลยีสูงส่งเพียงใด สิ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือความดีและคุณธรรมประจำใจ อย่างเช่นการเดียนและมนุษยชาติเราที่เลือกหนทางของแสงสว่าง ความถูกต้องและคุณธรรม ซึ่งเป็นพลัง Light ของทุกสรรพสิ่ง เป็นสัจธรรมของจักรวาลนี้ ในขณะเดียวกันก็รับรู้และสามารถใช้พลัง Darkness ได้ เพราะเป็นคู่สมดุลกันในธรรมชาติกับ Light แต่ตัว Guardian เราไม่ได้ลุ่มหลงและให้มันครอบงำ
What comes from the light returns to the light. My gal Sundance told me that. She also said we're all connected. Guardians, ghosts, the Traveler. Now you tell the others this was my choice. My light. Nobody makes my fate but me.
ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมเริ่มจะใช้เวลาไปกับการหาข้อมูลของภาคเสริมถัดไป The Age of Fate ซึ่งใกล้เข้ามาเต็มทีแล้ว จึงอาจจะทำให้คลิป Lore ห่างกันไปบ้างในบางช่วง แต่ก็แทนที่ด้วยคลิปที่ผมทำข้อมูลของภาคเสริมใหม่เป็นหลักไปแทนในช่วงนี้วงเล็บว่าเป็นเฉพาะในช่วงนี้เท่านั้น ซึ่งผมคิดว่าผู้เล่นขาประจำหลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารอกันอย่างใจจดใจจ่อแน่นอนสำหรับภาคเสริมถัดไป The Age of Fate รวมถึงตัวผมด้วยเช่นกัน แต่สำหรับคลิปวันนี้จบลงเพียงแต่เท่านี้ ขอให้ความดีจงอยู่กับตัวท่าน ขอให้คุณธรรม จงอยู่กับตัวท่านเสมอไป ไว้พบกันใหม่อีกครั้งในโอกาสหน้าแอคเทพขอตัวลาครับ